อ่ะสวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ในรายการ Soccer Gaming ตอนนี้คุณอยู่ในเกมอะไรวะ
จี ที เอ DayZ
เอ่อ จี ที เอ DayZ นะเรามาพบกับคุณทีมคุณดีมแล้วคุณคุณชัยนะอ๋อ ไปเถอะ
เออหมวกกูใช่ไหมหมวกกูเหรอหมวกกูเหรอ
อะไร
ไปเถอะไปเถอะครับไป
หมวกโคตรเลย ไปเถอะไปเอาปืนไปเอาปืน
ป่ะเราจะพุ่งพุ่งหน้าสู่เมืองที่อะไรไม่รู้ครับ
เดี๋ยวมันจะมีชื่อขึ้นเว้ยตอนวิ่งเข้าเมืองอ่ะ
กูอ่านไม่ออกอ่ะ
กูไม่เห็นมีกูกูไม่สังเกต
กูอ่านไม่ออกครับภาษาภาษาภาษาแรปครับ
กูไม่ได้สังเกตเลย
แล้ว
เคยป่ะภาษาเด็กแรปอ่ะ นั่นโคตรเหลวเฮ้ยทำไมไอ้ไอ้นี่เฮ้ยอย่าอย่ากระโดดลงอย่าเป็นชาวล็อก
กูเป็นคนนำใช่ไหมเนี่ย <laughs> เลือดต้องสำคัญ
วิ่ง
เป็นแบบกูอ่ะ
เลยเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนซามูไรฟันตาย
เฮ้ยตามตามตาม ตามมาทางนี้ ตามมา
ตามไปไหม
เอาไปไหนกัน
<laughs> มันตรงนี้กันหมดเลย
เอาไอ้เหี้ยมึงอ่ะ
มึงอยู่ไหน
กำลังวิ่งไป
เนี่ยกูกระโดดแบบชาวล็อกลงตรงเนี้ยโคตรล็อกอ่ะ <laughs> คือขาหัก
แต่ว่าเฮ้ยอยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่ตรงสะพาน
วิ่งเรียงแถวกันดิ
เฮ้ยเหี้ยพวกมึงวิ่งเร็วอ่ะ
มันอยู่ไกลเฮ้ยมันอยู่ไกลลองอยู่ดีอยู่ดี
สัตว์มึงเล่นเทเลนเนอร์กันเหรอ
ทีมหยุดนะเห็นปะ
โอ้ยซอมบี้
โอ้ซอมบี้ เหี้ยวิ่ง
กูเชี่ยกระโดดกบกระโดดกบ
ไปแล้ววิ่ง กูกูเก็บของกันแล้วพวกมึงทะเลาะกันไปเลย
วิ่ง
กูไม่ได้ทะเลาะไอ้ยาตรงนั้นมีของหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ดูดูแถวแถวประตูบ้านน่ะ
ประตูบ้านเพราะของมันจะเกิดจากประตูบ้านเอ้าเหี้ยแล้วกูปีนน้ำขวดเลยเนี่ยเอาบ้าแล้วอ่ะ
อ๋อบัก เฮ้ยอะไร ใครไหม
เฮ้ยใครเก็บของวะ
เอ๋ไม่มีไม่มี
เฮ้ยเริ่มมืดแล้วซอมบี้แม่งเริ่ม
ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวแยกกันหาก่อนแป๊บนึง
เกิดว่ะ
จะเอ้ยเจอกระเป๋า
เฮ้ยเก็บ
กูไอ้สัตว์
อะไรวะโอ้
กูเหี้ย
เฮียดู
เอ้ยใครทิ้งเหี้ยเอ้ยของกูลงไป
เฮ้ยระวังระวังอ๋อ
ใครเล่าซอมบี้ไปทางอื่นดิ
เฮียซอมบี้มาหากู กระโดดลงมาทำไมซอมบี้จองอยู่สัส อย่าไปกระโดดเขากระโดดเขามุ้ง
เข้ามง
พ่อมึงดิ
อ่ารอดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปไหนไม่รอกูเลย
เว้ย
เอ้ยเดี๋ยวกูไปหาพวกมึงแป๊บนึงซอมบี้ไล่ฆ่าอยู่
โอ้โดนซอมบี้กวดเฮ้ยไอ้ชัยมานี่ดิซอมบี้ไปหามึงแล้ว
นี่ทีมเว้ยทีม
ใคร
ตรงนี้ปีนไม่ขึ้นเว้ยเร็ว
กำลังเก็บ
ใคร ใครมีวุธ
แล้วใครทิ้งเอ เค วะ อ๋อกูเองไงกูก็โง่นะทิ้ง
อยู่
เอ เค
ไอ้แค่อยู่กับกู
ใช่แล้ว
อ๋อเอ เค อยู่กับมึงเหรอใครทิ้งกูเหรอกูกูทิ้ง
เฮ้ยกูได้เฮียอะไรไม่รู้ โด โด
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เจอกันหรอก
เจอเจออยู่แล้ว
ไม่เจอของเฮ้ยไอเนี่ยเอาว่าแล้วกูแม่งเอาอะไร
เฮ้ยกูได้กระเป๋าใหญ่เว้ย
เฮ้ยขอ
อย่าอย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไม่มีเลย
ไปแล้วได้กระเป๋าแล้ววิ่งแล้ว
อย่าวิ่ง
อย่าวิ่งซอมบี้อยู่
พวกมึงอยู่ไหนกันวะ
ไม่วิ่งไม่ได้แม่งมาไรสัตว์
พวกมึงอยู่ไหนอะ
หลังหลังหลังไอ้ใช้หลัง
เฮ้ยอยู่ไหนกัน
อยู่เนี่ย
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวเออมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงลานจอดรถอ่ะ
อันจอดรถเหรอ
เพิ่งเราเพิ่งอยู่ในลานจอด
อ้าวซอมบี้ไล่
เร็ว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 
ซอมบี้ไล่นะท่านผู้ชมอย่า
เฮ้ยมา
ขอกระเป๋าวัน
ตกใจ
เฮ้ย
นึงอ่ะ
มันมันหมดมันหล่นอ่ะ
โอ
มารับหน่อยมารับหน่อยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยกูได้กระเป๋าแล้วเว้ยเพื่อน
้
กูได้กระเป๋าใหญ่
กูไม่ได้เลยอ่ะ
กูใหญ่เหมือนกันว่ะ ตามมาตามมาตามมา
มึงเล็กอ่ะกูใหญ่
นั่นตรงมึง ไปเมืองนู้นเลยยาวเลย
เนี่ยเนี่ยกูใหญ่ปะ
เฮ้ยเหี้ย
ตรงกุ้งโบเบเลย
ของมึงเต็มเท่าไหร่
ไม่รู้มันเยอะอยู่อ่ะ
กูเต็มสิบหก
เนี่ยเข้าเมืองแล้วเนี่ย
อ่าเนี่ยเมืองเมืองเนี้ยมีปืน
วัน เฮ้ยพวกเราอยู่ใกล้ๆกันไว้จะได้โดนเป่าหัวจะได้ตายทีเดียว
เอ่อถุย
ไม่มีกูไม่มีกระเป๋ากระเป๋าเลยอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวไปหา เฮ้ยเฮ้ยเมืองเมืองนี้ค่อยๆเดินไว้เชื่อกูไม่มีคนโหด
ไม่
ซอมบี้สัตว์
โอ้กูลุยเว้ยไม่กลัว
เออนั่นแหละคนโหดคือซอมบี้นะ
อย่าอย่าย่องกูเชื่อเดี๋ยวกูไปเอาอีซองก่อน
เดี๋ยวกูเข้าทางนี้ดีกว่า พวกมึงกับกูก็แยกทางเข้ากันเลยไป เดี๋ยวพวกมึงแย่งของ
เฮ้ยซอมบี้เฮียซอมบี้
ปีนเข้าครับ ลักลอบเข้าบ้าน
ย่อง
โอ้ยซอมบี้เห็นไรเหี้ย
ไปบ้านข้างๆ
เออไอ้เหี้ยใครตก อ้าวฮัลโหลเย่สวัสดีซอมบี้
Painkiller อู้ซอมบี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 ้ ฮึบกระโดดเข้าบ้าน
เฮ้ยใครอะปีนอยู่บนบ้านอะ
กูครับเฮ้ยอย่าวิ่งไปซอมบี้มึงไม่เห็นเหรอ
ปล่อยไม่เอา
เป็นดงอ่ะอย่าวิ่งไปทางรถไฟเดี๋ยวรถชนหรอก
ไหนวะ
นี่เป็น assassin นะปีนข้ามบ้านนะ
กูโดนตบโดนตบโดนตบ
ตาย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 
อุ้ยอุ้ยเกือบตายไม่ตายหรอกกูยืนอยู่บังคารอก่อนแม่งเต็มกูเลย
กูฆ่าผีตายห่าหมดละ อุ้ยได้ปืนเหี้ยละสัตว์
ไปอยู่ไหนอ่ะ
ปืนสั้นปืนสั้นใช้ bandage กัน
โอเคครับ
เฮ้ยอยู่ไหนกัน
จี ที เอ DayZ ก็คล้ายๆ DayZ นะแต่มันจะงงกว่า DayZ นะ
กูเหรอว่าดิ
เฮ้ยอยู่ไหน
อยู่ไหนไม่รู้
เคยเล่น เฮ้ยกำลังเก็บของอยู่ไม่พวกมึงอยู่ไหนอะ
เฮ้ยกูมีซามูไรด้วยเอาเหี้ยไม่ใช่ซามูไร
อยู่ในเมืองนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยจะเพิ่งไปเมืองไหน
ก็อยู่ในเมืองนี้ไง
ผม ไป เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะเออเนี่ยเจอละไอ้ชายมาขอปืนบ้างเลยโบเวเลยกูอะ
เฮ้ยกูมีพกพกเงียบเว้ยพกเงียบ
เฮ้ยกูขอกูมีลูกกระสุน
ดู กูก็มี
อ้าว
บ้านแม่งชาวล็อกไอ้เหี้ยบ้านล็อกไปเถอะ
ใครยิงพกอ่ะ เฮ้ยชายกูอยู่นี่
เฮ้ยเงียบดิ
เกม
เฮ้ย
คนเดียวเลยนะมึงอ่ะ
ถ่ายวิดีโออยู่นี่ใส่เสียง
เฮ้ยมีของเต็มเลยใครมาเอาดิไม้เนี่ยกระเป๋าใครใหญ่อ่ะ
โอ้ กระเป๋า
เฮ้ยกระเป๋าเอ้ย
เฮ้ย มีชิคเก้นไล่ตามเนี่ยไปเอาดิไม้อ่ะเก็บ
อันไหนไม้นะ
ยิงไอ้มึงอ่ะมีปืนไว้ทำเหี้ยอะไรเอออย่ากูขอ
เกี่ยวเอาหางมาด้วย โอเค โอเคปะ
กูจะเอาของออก
เฮ้ยเจอเฮียอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอ๋อดีใช้มึง
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าใหญ่กระเป๋า
มีของเยอะละ
เฮ้ยกระเป๋า
ใหญ่
อ๋อ
โลบโลบโลบ เฮ้ยอย่าอีทีม
ไม่ได้เอาเอ้ย
เอามึงเอามาบังกูเลย
ไม่ได้เอา อ๋ออ๋อมามามายืนข้างกูทำเหี้ยอะไร อยู่อยู่ทางนู้น มองหน้ากู
ไม่ได้มองไหนอะเป๋าโบเบเลยเฮีย
เฮีย อ๋อไม่มีไม่ใช่สัตว์
โอ้ เฮ้ยซอมบี้กำลังไปหาพวกมึงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไปทางไหนต่อ
มาหากูคนหนึ่ง
ไปหาของกัน
ตกตกเลย โอ้ยหลบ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 
เฮ้ยหลบหลบกูจะยิงกูจะยิง
เฮ้ย
ยิงดิ
เพื่อคนตายด้วย เฮ้ยเร็วเร็วยิงดิยิงดิ
เฮ้ยยิงไอ้ตัวด้านหลังให้หน่อย เออตะกี้
หลังหลังหลัง ไหนซอมบี้ยาเฮียทีมแม่งก็ลื้ออย่างเดียวเลยไม่กูบ้างเลย
<laughs> เออไหว
เฮ้ยเหี้ยกูบิดจะไปได้โอ้ปืนเก็บ
เฮ้ยกูกูมีกูมีน้ำมันรถ
เก็บ
โอเคนะอันนี้ของ drop เต็มเลยนะเมืองนี้ รู้สึกว่าใครจะเล่นนะต้องมา
เป๋เลยอ่ะไม่มีกระเป๋าสักใบครับผม
ใครวะโอ้โหเกือบยิงไอ้ดีมแล้วไง
เฮ้ยกูมีปืนอะไรด้วยดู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 
ไม่ดูครับผมหาของ
ปืนเก็บเสียง
กูก็มี
มามามามีปืนละ เฮ้ยขอยิงก่อนเลย
เฮ้ยอย่า
เปลืองลูกศูนย์มาไม่ยิงเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมประตูแม่งล็อกเต็มเลย ประตูแม่งเป็นชาวล็อกปะเนี่ยเฮ้ย เฮียซอมบี้ช่วยกูด้วย
ไอ้ชายอ่ะไอ้ชายอ่ะมือปืนอ่ะ
เฮ้ยช่วยด้วยเฮียซอมบี้ไล่กวด
เฮ้ยเฮียเฮียชิบหายแล้ว
เฮ้ยหลังหลังหลังกูชวนเพื่อนมาเต็มเลย
ไอ้ชายกูช่วยมาด้านหลังด้านหลัง
สัตว์พวกมึงนี่แม่ง
หลังหลังเฮ้ยยา
ไอ้ไอ้ดิมเก็บปืนดิมเก็บปืน
ทีมกับปืน เฮ้ยอย่ายิงเดี๋ยวยิงกูโดนเพื่อนอย่ายิงใครยิงวะไอ้เฮียดีไอ้เฮียทีม
กูยิงไม่โดนหรอก
เรียบร้อยได้แล้ว
กูแม่นที่หายเลยเฮีย
ได้แล้วพก
นี่ไม่ drop นะ
reload ไงวะ
เฮ้ยหลบหลบอ่าไอ้เฮียกูจะตายแล้วสัตว์เลือดเลือดเฮียเลือด
Headshot ดีกว่า
กูถืออะไร
ตัวเหอะ ปัง
เฮ้ยระวังหลังใครวะ
เฮียเอ้ย
เฮ้ยหลบไปดิหลบไป
เฮ้ยช่วยด้วย
ฟันเอามีดฟันคน
<laughs>
มึงนี่โลกจิตว่ะ
เฮ้ยเอา โอ้วิ่งผ่านหาพ่อมึงเหรอหลบไป ของกู
อะไร อะไร
เขียน
เฮ้ยไปเหอะ
โอ้
ไปแล้วไอ้เหี้ย
เชี่ย
โอ้ยิงทำเหี้ย
เหี้ยเปลืองเลยเห็นไหมกูยิงผิดเลย เฮ้ยเย่ เอ็ม พี ไฟว์ ใครเอาบ้าง
เอ็ม พีเจ็ดเหรอ
เอ้ยขอ
เอ็ม พี ไฟว์
อะไรวะ
เอ็มพี
โอ้เอฟ
ห้า
เออกูขอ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 เก็บไว้เผื่อมีลูกกระสุน
นะวะ
มีดูมีลูกกระสุนอยู่
ไม่เห็น
โอเคนะ
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
เรามาเก็บอาวุธนะ
นี่ได้แล้ว
ไม่ขอขอ
เอาอะไร เอามาแล้วเนี่ย
อ้าวมันเอาไปแล้ว
อยากให้กูฆ่ามึงวะกูขาด
<laughs> เอามาละ
เฮ้ยนี่
กูปาดคอเลยนะเว้ย
กูไล่ก็ยิงอะเอาดีอ่ะ
เฮ้ยใครมาเก็บของตรงนี้ไปวะ
หึ
เดี๋ยวหาของหาของ
เฮ้ยกูว่าซอมบี้มา
ว่าเราสู้กับซอมบี้ไม่ไหว
เฮ้ยรอบๆเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูฆ่าเอง มีมีด
ใช่มีลูกกระสุนเยอะอะเออมีมีดอะ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหอย่าอย่ายิงอย่ายิงกูฆ่าเอง
โอ้แม่งวิ่งซิกแซกเลย
ฆ่าอะไรของมึงอะ
หลัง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 
ไอ้
โคตรแดง
โอ้ยซอมบี้เยอะเลยว่ะ
เหี้ย
กูเคลียร์ให้ไหม ลบลบ
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่ใช่นักแม่นปืนกูไม่ใช่นักแม่นปืนกูไม่ใช่นักแม่นปืนกูไม่ใช่นักปืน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 
โอ้ของกูตกเลยว่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เออเฮ้ยใช้ bandage ไงอ่ะ
นั่งอยู่นิ่ง ข้างหน้าขึ้นข้างบนเลยเออ กันให้เดี๋ยวกูกันให้
โอ้
ไปขึ้นมากูยิงไงสัตว์
bandage bandage ไหนวะบีอะ
ตัวพีอะตัวพีอะ
พี ใช้ไงอ่ะกดยังไงอ่ะ
กดกดคลิกคลิกขวาหนึ่งไอ้เหี้ยแม่งมาแล้วไอ้ชัยอย่าพึ่ง
คลิกขวาซ้ายขวา
กูยิงให้อยู่กูพยายามยิงให้อยู่
ยิงเหี้ยอะไรยิงแม่งกระโดดขึ้นมาเลยสัตว์
เฮ้ยอย่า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 ยิงอย่ายิง อย่ายิงอย่ายิงไอ้เหี้ยเลือดกูไม่เหลือแล้ว
มานี่มานี่ไอ้ไอ้
กูเก็บปืนก่อน
กูช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยโดนต่อยโดนต่อย
เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยซอมบี้บัก
เฮ้ยมันล่อกูแล้ว
กลับมาขึ้นมาขึ้นมา
ลบลบ
เชี่ยแม็กหมดแม็กหมดแม็กหมด โอ้โหดีไอ้เชี่ยเสียงคนดังเลย
โอ้ยเหี้ยต้องให้กูยิงให้ไอ้สัตว์นี่รำคาญว่ะ
เพิ่งกูขอดูก่อนดิ
เฮ้ยซอมบี้บักซอมบี้บักลบ
เห็นแล้ว ไม่มีมันตายแล้ว
อะไรอ
เดี๋ยวหากระเป๋าก่อน
โอ้ยเฮียลูกกระสุนหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยกูใช้ bandage ไม่เป็นน่าสอนใช้หน่อย
กดคลิกคลิกขวาแล้วก็คลิกแล้วมันจะขึ้นชื่อขึ้นแล้วก็คลิกซ้าย
เฮ้ยกูกินมีดเอ้ยดูดิ
คลิก
คลิกซ้ายปุ๊บแล้วคลิกขวา
คลิกขวาอ๋อนี่ไงคลิกขวา
ตรงตรงชื่ออะเห็นนะมันก็ใช้
แล้วก็คลิกซ้าย
เอ้ยไฟไหม้
ยี่ก่อห้องอะเปลือง
อ่ะ อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่อะเอา
คลิกซ้าย ใช่ป่าวะ
ไม่ให้ไม่ให้ก่ออ๋อเก็บ
เลื่อนไม่เห็นรถเลย ไอ้เลื่อนไม่เห็นหายรถเลย
แมนดิดแมนแมนดิดมันจะทำให้หายตกใจ
เพลงคิวเลอร์มึงอะ
นายเพน
เพนคิวต้องมึงต้องกินอาหารเลยถึงจะเพิ่ม
อะไรไอ้เหี้ยไม่รู้ไอ้สัตว์ดีมัน
เฮ้ยกูหิวน้ำอะ
ก็หาก็ช่วยกันหาอยู่เนี่ย
ว่า
ตามมาตามมา
เฮ้ยเพชรอะไรวะ
เฮ้ยเหี้ยดรอปของสัตว์ชิบหาย
โอ้คุย
เพชร เพชรกู
จบ
เพชรกู
จบ เพชรมึงลองดูเพชรเพชรมึงอะเพชรอันโปชา
เฮ้ยลูกกระสุนลูกซอง
ไม่เพชร
โอ้ไม่ทำควยอะไรได้วะ
กูก็ไม่รู้
ไปไปทางโน้นกูกูรู้ว่าปืนอยู่ไหนกูไปกับชัยแล้ว
เฮ้ยเหี้ยเป็นเพนกิ้งกูไอ้สัตว์ชิบหาย
มานี่ดิ
แทงซอมบี้เนี่ย
ไอ เอ้ยมานี่มานี่กูมีของเร็วเร็วกูจะไปเอาของแล้ว
ฮะนะ
เหี้ยซอมบี้
อยู่ไหนกันอ่ะ
กลัวเหี้ยอะไรซอมบี้
ไปไปเมืองของเราอ่ะไปที่กูโดนกูโดนซอมบี้ไล่ฆ่าแล้วกูจะฆ่าตัวตายอ่ะ
มันมาไง
อยู่ไหนกันอ่ะ
ตามมาดิ
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเดี๋ยวกูฆ่าซอมบี้ให้
ไอ้ดีมดีมดีมกระเป๋าดีม
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งหลบดีมึงอ่ะ
โอ้ยเหี้ยกูจะเอาของก่อนอ๋อไปเลยอ๋อ
รับรับรับผีผีผีใครวะใครวะ
กูเหี้ย เฮ้ยช่วยกูก่อนกูจะเก็บของ
แต่ค่อยเก็บดิฆ่าซอมบี้ก่อน
ไม่แห่กันมา
กูไม่มีปืนแล้วปืนกูแม็กหมดแล้ว
ปืนกูก็แม่งหมดว่ะ
โอ้ยเฮียเหลือกูคนเดียวใช่ไหมเนี่ย สัตว์เอ้ยไปหาที่หลบก่อน เฮียทำไมต้องเหลือกูคนเดียวอ่ะ
มีซอมบี้ก่อน ซอมบี้แม่งมุงเต็มกูเลย
ใครวะใครอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออกูก็เจอปืนว่ะไอ้เหี้ย
เจอแต่ปืนอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะมีลูกกระสุนด้วยอ่ะ
เฮ้ยมาช่วยกูก่อน
มาเอาดิเฮ้ยกูเจอ minimap เว้ย
กูก็ได้กูก็ได้แล้วได้มาจากของมึงอ่ะ
minimap ที่มันคือ โหยเหี้ยเอาของกูทุกอย่าง ดีมาเอาปืนดิ
เอาเฮียอะไรมาเอากระเป๋าอยู่
เร็วดิช้า
แบ็คแบ็คเจอแล้ว
เนี่ยปืนกูอ่ะไอ้ใช้อย่าเพิ่งเก็บให้ดีมัน
กูดูก่อน
เฮ้ยจี
เอ็ม พีไฟว์
มาเอาดิ
อ๋อ
เรียบร้อยมาแล้วอูจำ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 อยู่ไหน
นี่
เนี่ยกูใช้ปืนเนี่ยแหละ เนี่ยมาเอาปืนเดี๋ยวกูยิงพร้อมกันอะ
เห็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร ใครยิงที่อะไรกัน
thank you เพื่อน
เออ
มีกระสุนไหมเนี่ยเฮ้ย
ไม่มีกูเก็บหมดเลยกระสุนอะ
โอ้โหกูว่าแล้ว
<laughs>
กูว่าแล้ว
ตามมาตามมา
ทำไมอะไรล่ะเฮ้ยทางนั้นอย่าเพิ่งไปมาของก่อน
ทางไหน
เฮ้ยระวังผีระวังผี
ทางที่กูจะตายอ่ะไอ้ชัยมาดิ
เอ้ยตรงนี้ก็มีของใช้ยิงใช้ยิงผีดิ
เฮ้ยแบ่งกูมั่งดิ
มึงอะเยอะแล้วมึงดูปืนที่กูโบเบเลยกระสุนกูเนี่ย
เราไปหารถกันเถอะ
เฮ้ยกูขอ
shotgun อ๋อเนี่ย shotgun มีกระสุนแล้วเอาใครใครโด
ผีอยู่ด้านหลังอ่ะ
โอ้ยเฮีย
เราไปดิ เราไปโหใครแม่งมายืนขวางวะ
กูเก็บของ
ไม่ทำเหี้ย
หลัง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 เอ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกู
ตายละ
หลับแล้วหลบหลบหลบขอเก็บของก่อน
เก็บดิ
กูโดน
เฮ้ยเหี้ยวิ่งผ่านหน้ากูไหม
ผียังมีของไอ้เหี้ย
เออมึงเก็บของผีไป
เฮ้ยกูมีลูกกระสุนด้วยนะเว้ย
กูยังไม่มีกระสุนช็อกกันเลย
shotgun
โอเคนะสำหรับคลิปนี้เราก็ไม่มาทำอะไรมากครับจะมาโชว์อย่างว่าผมเล่นเกมอะไรอยู่นะตอนนี้ นะฮะ
พี่โม
ทุย
ไปหลังหลังหลัง
เอ้ยผีเกิด
หลบนะสุดท้ายกูจะเหลือไว้ทำไม ปั้ง <laughs> ยิงไปเอ้ยรู้
เฮ้ยเหี้ยเร็ว
ทำเหี้ยอะไร <laughs> ไม่จับกัน ปัญญาอ่อนอะ
วิ่งเลยจับบอกวิ่งเลยจับบอกก็ดีกูให้แม่เคลียร์เหี้ยเนี่ย
หลบดิ อืมไอ้สัตว์ครับ
เออหลับแล้ว กูแค่แค่เก็บ
เฮ้ยกูหิวน้ำอ่ะไอ้เหี้ยแม่งวิ่ง
กูก็หิว
ไปหาน้ำเลยเหรอปะ
เฮ้ย shotgun เอ้ยเหี้ยวิ่งผ่านมาพ่อมึง shotgun กดเก็บเลย
ไปไปหาน้ำกินกัน
เอ็ม พี ไฟว์ ไม่มีกระสุนมึงเอามาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เอ็ม พี ไฟว์ กูมี เอ้ยไหนเอ็มกระสุน เอ็ม พี ไฟว์ กูขอ
ไม่ได้กระสุนปืนไอ้เหี้ย
อ๋อไอ้เหี้ย ว่าสู้กับซอมบี้ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยเก็บปืนไม่ยิงคนเนี่ย
เอ้ยซอมบี้อยู่หลังกู เฮ้ย เฮ้ยช่วยกูก่อนหายไปไหนหมด
เฮ้ยอยู่หลังมึงอ่ะอยู่ไหนวะ
อันนึงขอปืนก่อน
ไอ้ดิเอ้ย ไอ้บีไอ้ดิไอ้ทีมอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแม่งชื่อผมหวันเหมือนกันเด้อ
ยิงซอมบี้อยู่เนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
ไหนวะ อ๋อได้ยินเสียงปืนแล้ว
กูหูอื้อเนี่ยไอ้สัส
เอาอีกแล้วละมีคนตายแล้ว ไอ้เหี้ยตกใจยังก็ผีเกือบฟักปืนมายิงเลยไอ้เหี้ย
อย่านะเว้ยไอ้เหี้ยมึงยิงกูเมื่อไหร่กูฆ่ามึงอ่ะ
ไม่มีของไม่มีไม่มี ไอ้สัตว์เฮ้ย
ไอ้พวกมึงอยู่ไหนกันไหนเหี้ย
เฮ้ยกูช่วยเปล่าไม่ต้องหรอกเฮ้ยหลัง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 ตัวหนึ่งหลังหลัง
ฆ่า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 
ตายเหี้ยอะไร
อยู่ไหนกันเนี่ย
อู้อู้เฉียดกู
เออ
อยู่ไหนกัน
มึงอยู่ไหนเหี้ยมึงได้ยินเสียงปืนไหม
ไม่ได้ยินว่ะ
เฮ้ย เพนอะไรผีไอ้เหี้ย
เอ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
เป็น
ไอ้ผีบั๊กผีบั๊กกูยิงไม่ได้ไอ้หลัง
เฮ้ยเหี้ยกูจะตายแล้วเฮ้ยช่วยกูก่อนไอ้สัตว์นี่
ไอ้เหี้ยผีแม่งโคตรสดเลย
เอาเหี้ยถามว่าอยู่ไหน
ยิงแม่งดิ
เอ้ยพวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
มันวิ่งไปแล้ว มันบั๊กไอ้สัตว์กูมองไม่เห็นหน้า
เอ้าโอ้ไม่ฟังกูเลย
มึงอยู่ไหนไอ้เหี้ยทีมกูบอกแล้วอย่าวิ่งเร็ว
ไม่ใช่มึงกูอยู่ตรงที่พวกมึงเก็บ เอ็ม พี ไฟว์ กันอะที่ดีมทิ้ง เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์อะ
เฮ้ยแมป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 เอาแล้วกู
เร็วพวกมึงอยู่ตรงไหนนะกูอยู่ตรงที่ดีมเก็บ เอ็ม พี ไฟว์ อะ
กำลังกำลังไปกำลังไปเดี๋ยวเดี๋ยวกู
เร็วเร็วเร็ว
เย้กูได้แมปแล้ว
กูมี minimap ละ
กูเก็บได้ยี่สิบแปดอันแต่ตอนนี้ของไม่เต็มละ
เฮ้ยเคยกูหิวข้าวหิวเลือดมากเลย
เร็วดิอยู่ไหนกันไหนบอกมารับ
อยู่นี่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  ไอ้เหี้ย
เฮ้ยฟุตฟุตกูโบเบเลยอะ
ฟุตกว่า
ฟูดไอ้เหี้ยยังมีฟูดของ
ไม่อาหารกูไม่มีเลย
ใครวะ
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้เกิดซอมบี้
แต่กูหิว
มึงเล่นทำเหี้ยอะไรเลยใจกินทำเหี้ยอะไรตอนนี้
เกิด เอ้ยเอ้ยเอ้ยชิวด้วย
โอ้โหโดนซอมบี้ตบกันมา
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
อ๋ออ๋อไอ้เหี้ย
ปลาชายวิ่งมา
ร้อยร้อยเจ็ดสิบสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ช่วยด้วย
ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปไป
ไหนวะชายอยู่ไหนวะ
โอ้ยช่วยกูด้วย
กันหลังให้ไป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 นะไปทางรถไฟเลย
ชายวิ่งไปนู่น
ช่วยกูด้วย
ทางรถไฟ
เอ้ยกลับทางรถไฟวิ่งกลับมา
กลับทางรถไฟกลับทางรถไฟเดี๋ยวกูไปซุ่มเดี๋ยวกูรอ
อย่าอย่าอย่ายิงกูนะกัน
ทางเลย เร็ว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 วิ่งก่อนซอมบี้กูชี้พวกนี้ดิ
กูวิ่งมาไก่ดีมน่ะ เอ้ยใช่เลย
ไอ้เหี้ยกู
ขึ้นขึ้นบ้านเลยขึ้นบ้าน
ขึ้นดีสัตว์ขึ้น
มันขึ้นตามไม่ได้เร็วเร็วกระโดดเอ้ยกระโดดขึ้นมาเออ
ขึ้นดี
อยู่ไหนวะ
ไอ้ทีมไปไหน
กูกลัวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูขอแดกก่อนแต่ตะกี้ยังแดกของไม่อิ่มเลยไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะ รีบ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 กูหิวข้าวมากเลยอะ เลือดตอนนี้เหลือ
ฟูดไม่มีเลย
สี่พันเอง
กูเหลือร้อยเจ็ดสิบสี่อ่ะ ใครมีอาหารบ้างขอบ้างดิ
กูหมดแล้ว
ถูกอ่ะ
กูไม่มีเลยโบเบ๋อะเรียกโบเบ๋เฮ้ยลองลองไปลงไปข้างล่างดิชัย มันหมดมันไปยัง
มึงลองดิกูเลือดน้อย ไอ้เหี้ยนี่ให้คนเลือดน้อยดู
ลงมาจุกเลย สัตว์มาพ่อมึงเหรอมาดิมาดิ
เอาช่วยด้วย
เฮ้ยมีกระสุนพกอยู่อ่ะ เอ้ยมีกระสุนพกอยู่มาเก็บแล้ว
กูหิว
น่ะตรงนั้นอ่ะ
กูต้องการอาหารกูไม่ต้องการโพก
เฮียกูต้องการน้ำอ่ะ
กูต้องการ ไอ้ใช้ไปเลย ไม่ต้องเอาแล้วกูอยากได้อาหารนะ เชื่อต้องมีคนตายนะ
กูเนี่ยแหละไอ้เหี้ยคนที่จะตายคนแรก
เฮ้ยกูได้ไม้กูได้ไม้กับมีด
มาตรงที่เราก่อไฟกันเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียเฮียเฮ้ยช่วยกูก่อนมามานี่ก่อนซอมบี้ไล่ขวดกูอยู่เก็บของไม่ได้ โอ้เรียบร้อย เหี้ยของเต็ม
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนกันหมดวะ
เนี่ย ยิงแม่งเลย
ทีมยาทีมยา
เอ้ย ซอมบี้มา
เรียบร้อยกูได้มีดแล้วกูเหลืออีกสองนัดเดียว
ไม่ต้องยิงหรือกูยิงเอง ใครมึงมึงมึงยิงปืนเสียงดังอ่ะถอยกู
มากูกูอะไรมีเอ้ยใช้อยู่ไหนรอก่อนกูได้มีด
กูมีแล้ว
โอ้มีอ่ะกูมาเฉือนแม่ง
เฮียมีน
สับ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 
ใครวะใครวะ
ลองฟันกูดีสัตว์
หิวข้าวอ่ะ เฮ้ยเจอของ
โอ้โห มึงมึงมึงเดินผ่านลูกกระสุนกูเลย
เฮียเนี่ยไม่
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
ไปหลบหลบ
ไอ้กูเลื่อนอยู่เจ็ดพันไอ้เหี้ย
เฮ้ยยากกูต้องการอาหาร
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไอ้กูจะตายอาหารนะกูไม่ต้องการกูต้องการน้ำไม่ใช่แดงแล้ว
กูก็แดงแล้ว
เออน้ำกูก็เริ่มแดงแล้วอ่ะ
กูแดงกระพริบแล้วเนี่ย
เลือด เลือดกูก็จะไปแล้วมามาเคลียร์ผีเลยก่อน
กูยังไม่กลับเลย
โชะ โชะโชะเผื่อได้อาหาร
โอ้
โชะโชะโชะเอาเนื้อคนก็ได้
เจอแล้ว
เจออะไรวะ
เจออะไร
เจอน้ำเย้ของกู
กี่ขวด
คนเดียวเจอมิ้วอ่ะ
เฮ้ยแล้วอยู่ไหนกันเนี่ย
โอ้โหเต็มสบาย
เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิ
เดี๋ยวไปหา เอ้ยเก็บลูกกระสุนกัน มันเพชรนี่หว่าไม่ใช่ลูกกระสุน ฉันถึงไม่รักเธอเธอคงไม่ผิดที่จะไม่ยอมไม่รู้มึงทำเหี้ยอะไรกันอะ
เฮ้ยจะตายแล้วเหลือเหลือร้อยเดียวเหลือร้อยเดียว
ต่อย หนีออกมาเร็วหนีออกมาหนีออกมา
กูกูเหี้ยโดนโดนโดน
หลบมาดิเหี้ยดีเบ้ยเหี้ย
ไอ้ดีมันชอบปูไอ้เหี้ยแล้วก็ตายกัน
บอกว่าอย่าบูเดี๋ยวตาย
กูเหี้ยอะไรกูจะหาของเฮ้ยซอมบี้เกิดเฮ้ยซอมบี้เกิด
ไอ้เหี้ยรีบไปจุดไฟเลยสักขอร้องขอร้อง
โอ้ซอมบี้หนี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 ตามมา
จะตายแล้ว
ตามมาตามมา
ขึ้นหลังคาเลยขึ้นหลังคา
ขึ้นน้ำเหี้ยอะไรตามมาวิ่งวิ่งเชื่อกูวิ่งปลอดภัยว่ะ
ไอ้ชัยยังไม่มาเลยอีกว่า
ไอ้ชัยอยู่ไหนอะ หลบลูกกระสุนดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูอยู่ไหนอ่ะ
กูภาพเพิ่ม
ได้ยิน ได้ยินเสียงปืนกูปะ
ไม่ได้ยินอะ
อยู่บนหลังคากูเห็นแล้ว
อ๋อตาย เก็บของด้วย
บ้าตายแล้ว
เก็บที่อะไรกูจะกูจะหา
เก็บเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไรตามมาเต็มเลยเนี่ย
เลือดกูจะไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยเก็บของให้กูหน่อยเหี้ยของเต็มเลย
ก่อไฟบนหลังคาไหม
ขอร้อง
หนีก่อน
นะก่อไฟบนหลังคาเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยโอเคครับงั้นผมขอจบคลิปก่อนเทสเล่น DayZ ครับบ๊ายบายแล้ว